หน่องธนาอัปเดตน้องวันใหม่หลังหลายๆคนถามถึง หลังจบงานฌาปนกิจและลอยอังคารคุณแม่งามทิพย์ซึ่งหลายคนก็ถามถึงน้องเล็กของบ้านฉัตรบริรักษ์อย่างน้องวันใหม่ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เพราะตอนที่คุณแม่จากไปน้องวันใหม่เสียใจและร้องไห้หนักมาก จนหลายคนเป็นห่วงสภาพจิตใจ งานนี้หน่องธนาก็ได้โพสต์ภาพน้องวันใหม่ พร้อมเขียนแคปชั่นว่ามีพี่ๆถามถึงวันใหม่กันเยอะ ขออัปเดตน้องหน่อยตามคำขอครับ แม่วันใหม่เล่นเกม งานนี้หลายคนเข้ามาแซวสนั่นว่าเฮียแกล้งฟ้องแม่เก่ง ก่อนจะบอกว่าลงรูปน้องวันใหม่บ่อยๆนะ
ฮึบ ฮึบ
อย่าหนีบขาอย่าหนีบขา
ไม่
หนีบอยู่ หนีบอยู่
ไม่ได้ดีไม่ได้เดี๋ยวแม่มาเร็ว เร็วเร็วเอาไม่ได้ดี
วันนี้เราจะไปฟูจิกัน
เดี๋ยวไปดูกันว่าฟูจิจะสวยแค่ไหน ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับ
ทำไม
ทำไม
เอาดูนู่นสิ มา
อะไร
โผล่มาที่ฟูจิครับยื้อใส่วะ ฟูจิยื้อใส่วะนี่ไงอยู่นี่ไง โดนนี่ไงโดนอยู่ชี้ดิ
แล้ว
ชี้เข้าไปดิ นี่โดนเมฆบังหมดเลย เนี่ย นี่ ฟูจิยื้อใส่วะ นี่
ไหนเอาใหม่ เอาดิ
ฟูจิยื้อใส่วะ นี่ งั้นไป ไปไหน
ไปดิสนีย์
มันหยุดยิ้มไม่ไหวเลยเหรอ ขึ้นมาบนรถไฟแล้วจะถึงแล้ววันใหม่
ได้มาดิสนีย์จะไปอวดเพื่อน
อ๋อวันใหม่จะไปอวดเพื่อนเหรอ
ไหนอวดเพื่อนว่าอะไรถ้าไปบอกเพื่อนบอกเพื่อนว่าอะไร แต่มีของเด็ก เออ ลองได้
ต้นใหม่
แต่อเล็กไม่ได้
ดูอะไรอ่ะ
ดูแว่นไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้อง
ไป
ไป ชำระเงิน
แกใส่แว่นไหม
ขอเงินหน่อย
ไม่ใส่
ขอเงินหน่อย
ขอเงินใคร
ขอเงินครู
ขอร้องคุณแม่ก่อนสิ <laughs> อันนี้ไปอ่ะ
Thank you.
<laughs> ถามคุณแม่สิว่าคุณแม่ชอบไหม
แม่ชอบไหมคะ
<laughs> แล้ววันใหม่ชอบไหม
หนูชอบค่ะ
<laughs> ไปลุย อ่ะบูมแรงเหรอ บูมแรง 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 บูมแรง
แกะอะไรก่อน
ไหนดูสิมันทำไม
ติด
มันทำไมก็กระชากขึ้นมาเลย
อย่า
กระชากขึ้น
ไหนพัด
ติดนิดเดียวนี่
มาเลย นิดเดียวเอง
ยังไงวะ
กระชากออกมาเลย
ใช่ป่าวะ เฮ้ยยังไงอ่ะ
เมียนไกลไหม เมียนไกลไหม
เดี๋ยวก่อนเอาทีละข้างจะได้ง่าย
หมุนก่อนหมุนหมุนเป็นพายุเลยโอ้เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
โอ๊ย
มันไม่ออกอ่ะ มันใหม่สงสัยหนูจะเกี่ยวอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
เออมาแล้ว
มีอะไรต้องเยอะไม่ยอมใช้
เขาไปคนน้อย
ตู้
เนี่ยจะได้รู้จะได้รู้
เออ
อาทิตย์นั้นเอง
อ่อนอ่อน
ต่อไปต่อไปเดี๋ยวก่อนต่อไปตาเทบอย
อ่อน
ต่อไปตา ต่อไปตาเทบอย
โอ้ย
อะไรอ่ะ
เอ้า
ทำไมวันใหม่
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เลย
โอ้ไม่มีอะไรเลย
นี่ไง
เดี๋ยวก่อนเล่นเกมแล้วเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ
เออไม่ได้เล่นเกมต้องบอกว่า
ไม่งั้นพวกเฮียไม่เล่นด้วยนะ
รู้แพ้รู้ชนะ
อะไรอ่ะ
แพ้ไอ้ดอกเลย
ค่าดอกแรกของบอยดอกสองแม่ ของบอยดอกสอง
เล่นเกมต้องรู้แพ้รู้ชนะเออ
ไม่ได้เลยเล่นเกมแล้วเป็นแบบนี้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอา
แค่เกมเฉยๆเอง
เออ ก็เล่นตาจบตาก็เล่นตาใหม่
แพ้ก็ไม่โดนทำโทษอะไรนี่
ใช่เล่นเกมต้องรู้จักรู้แพ้รู้ชนะไม่งั้นก็อดเล่น
เออ ไม่ได้เลย
เมื่อกี้เพิ่งบอกก่อนต้นเกมเลย
ระหว่าง เออ
เออพัดบอกแล้วแพ้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยตาเมื่อกี้คุณก็ชนะไปแล้วไง
ชนะก็ชนะแพ้ก็ไม่เป็นไรแพ้ก็เล่นใหม่ตาหน้า
เปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกม
เอาคุณรอดูคุณรอดู
เกมนี้ยังเล่นไม่จบเลย
เดี๋ยวรอดูผู้ชนะ
เออ
เออตามเมื่อกี้ใครชนะ
เออ
ตอนแรกคุณก็
คุณ
คุณนั่นแหละ
ชนะ
ชนะเออ
ชนะ ไม่มีใครเป็นไรเลย ตายตายให้บอยจั่วยัง
ยัง
อ่ะเอาถั่วแระไปกิน
เออปลอบขวัญปลอบใจเร็วๆเดี๋ยวสิ
เออปลอบใจปลอบใจ
เอาได้ไอ้ไวป้อนมา
มันไม่มีเลย
<laughs> ไอ้น้องไอ้ห่าแม่ง ไอ้บอยเหรอ คนไหนเชียร์ใคร แช่งใครแช่งใครแช่งใคร
เดี๋ยว พัดมี
เมื่อกี้ที่เป็นคนล้อจนร้องไห้อ่ะใครเป็นคนทำ
ค่าแค่ทีเดียวเอง
เออใช่ไหม ใช่ไหม ใครพูดชื่อเลย พูดดังเลย
ไม่ลอง
ชี้ด้วย
ไม่ลอง
แม่มันใหม่กินขนมหวาน <laughs> ดีใจมากเหรอ อร่อยปะ
โอ้ยระวังค่อยๆเอามันไหลหมดแล้ว
ดีใจมากเหรอ ฮะ
อร่อยมาก
แค่ไหน
ที่สุดมาญี่ปุ่นก็ต้องกินอ่ะ
จริงเหรอ
happy ปะ
ที่สุด
แค่ไหน
มากมาก
แม่ ไอ้หน่องมันตามใจน้อง
เราไม่ได้ตามใจ
ข้าบอกว่าข้าไม่ให้เมื่อกี้เขาบอกข้าไม่ให้เขาบอกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แก
ไปถามพี่บอย
พอให้หยุดได้ ปรมาจารย์หลวงผมคิดว่ามันเพียงพอแล้วนะทำไมคุณถึงไม่ลองก่อนล่ะ
ทำไมคุณไม่ลองเอง
ก็ดีไม่ได้จริงๆเนี่ยระยะทางที่คุณจะมีอย่างน้อย30 เมตร30 เมตรอ่ะ
ไม่ได้จริงๆเหรอ
จ่ายไปเท่าไหร่ ลงมาคุยกันก่อนเลย ดูสัญญาของเธอให้ดีไม่กระโดดจะจ่ายยังไง
มันเป็นปัญหาที่พวกคุณจัด
ปัญหาที่เราจัดอะไรการจัดฉากของเราไม่มีปัญหาเลยก็จะบอกให้ เขาไม่โดน